สวัสดีค่ะ Nge Lay นะคะ วันนี้ Nge Lay จะมาตอบคำถามหนุ่มๆที่คิดจะจีบสาวพม่าเนาะ แล้วก็ถามกันเข้ามาเยอะมากเนาะ ถ้าจะจีบสาวพม่าเนี่ยสาวพม่าจะรู้สึกยังไงเนาะอะไรอย่างนี้ โอเค วันนี้ Nge Lay ก็จะตอบในมุมของตัวเองแล้วกันเนาะ ตัวเองก็เป็นสาวพม่าแล้วเข้ามาทำงานที่เมืองไทยเนาะ เอ่อ ก็คือ สาวพม่าไม่ได้จีบยากนะ แต่ว่าเขาค่อนข้างที่จะ ค่อนข้างที่จะจริงจังกับเรื่องแบบแฟน เรื่องแบบ คู่ชีวิตอะไรอย่างเงี้ย ค่อนข้างที่จะแบบจริงจัง แล้วก็อยากมีอ่าคู่ชีวิตแบบยาวๆ แต่งงานแล้วอยู่ด้วยกันตลอดไปเนาะ เขาก็เลยค่อนข้างที่จะแบบคิดมากนิดนึงเนาะอะไรอย่างเงี้ย เหมือน Nge Lay เองก็เหมือนกันเนาะ เราก็ต้องคิดทางพ่อแม่เราอะไรเงี้ย พ่อแม่ก็จะชอบ สอนตลอดว่า เออ คนไทยคิดดูดีๆนะ เขาถ้าแต่งงานกับเราไปเราต้องอยู่ประเทศเขาตลอดชีวิตหรือเปล่าอะไรเงี้ย แล้วแฟนเราเป็นใครอะไรเงี้ย จะอยู่ได้ไหม ครอบครัวเขาจะ อ่า ยอมรับเราได้ไหมเนาะ เราก็เป็นไม่ใช่คนไทยด้วยอะไรอย่างเงี้ยเนาะ แล้วพอมีปัญหาแล้วจะใครจะช่วยเหลือเราอะไรประมาณนี้เนาะ เราก็เลยจะคิดในมุมแบบไกลๆอะไรเงี้ย เขาก็จะพูดกับเรา แล้วอีกอย่างหนึ่งคือ อ่า ได้พูดคือหนุ่มไทยเนี่ยแฟนเยอะ ค่อนข้างที่จะแฟนเยอะเนาะอะไรอย่างเงี้ย ก็คือทางทาง สาวพม่าเนี่ย สาวพม่าค่อนข้างที่จะจริงจังกับเรื่องชีวิตคู่อะไรเงี้ย ถ้าเราจะแต่งงานกับใครสักคนหรือว่าตัดสินใจที่จะอยู่กับใครสักคน เราก็อยากจะอยู่นานๆอะไรอย่างเงี้ย เราก็อยากจะอยู่ด้วยกันตลอดไปอะไรอย่างเงี้ยเนาะ แล้วส่วนหนึ่งคือเรากังวลว่าเราจะคุยกับเขาไม่รู้เรื่องเนาะอะไรอย่างเงี้ย คุยกับเขาไม่รู้เรื่องสื่อสารไม่รู้เรื่องอะไรเงี้ย พูดคุยแบบเออไม่เข้าใจกันอะไรอย่างเงี้ยเนาะ ก็เลยแบบ คิดมากในตรงนี้เนาะอะไรอย่างเงี้ย นั่นแหละที่เออสาวๆพม่าที่กังวลเนาะ คือเขาไม่ได้จีบยากนะ แต่ก็ว่าค่อนข้างที่จะจริงจังเนาะอะไรเงี้ย ถ้าแบบอ่าหนุ่มไทยคนไหนที่แบบสนใจจริงๆอะไรอย่างเงี้ย สนใจก็พยายามเนาะ เออแสดงความจริงจริงใจอะไรอย่างเงี้ย ก็จริงจังอะไรอย่างเงี้ย พาไปเจอครอบครัวอะไรอย่างเงี้ย ประมาณนี้เนาะ เขาก็ถ้าอ่าข้อจีบก็แบบนานๆอะไรอย่างเงี้ย ก็อดทนจีบเขาถ้าแบบสนใจเขาจริงๆเนาะอะไรเงี้ย จริงๆสาวพม่าเนี่ยค่อนข้างที่จะขยันเนาะอะไรเงี้ย ถ้าได้แต่งงานหรือว่าอยู่กินกับสาวพม่าเนี่ยก็ดีนะโชคดี เพราะว่าเขาค่อนข้างที่จะขยัน แล้วก็ชอบเก็บเงินอะไรอย่างงี้ด้วยเนาะ โอเค นี่ก็มีประมาณแค่นี้แล้วเนาะ ก็ถ้าจีบก็พยายามนิดนึงเนาะ ถ้าคิดคิดจะจริงจังจริงๆ โอเค วันนี้ Nge Lay ก็จะมาตอบแค่นี้เนาะ แล้วก็สงสัยอะไรอีกก็ส่งส่งข้อความหรือว่าส่งอะไรมาให้อีกก็ได้นะคะ Nge Lay จะได้ตอบให้